สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 12 นาฬิกากับดิฉัน แคท อาทิตยาเป็นจปักกันสักครู่ค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ ครอบครัวจากการปฏิบัติราชการสนามชายแดนไทยกัมพูชา พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการก่อสร้างเส้นทางทางยุทธวิธี และปรับปรุงเส้นทางสัญจรเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณกำลังพลทุกนาย ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแม้เส้นทางจะอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารเต็มไปด้วยดินโคลนและเส้นทางคดเคี้ยวผ่านภูเขาและป่าอีกทั้งยังต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยแต่ทุกคนก็ยังสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบจนโครงสร้างก่อสร้างคืบหน้าอย่างต่อเนื่องโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เดินทางเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับการบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจปกป้องชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรับฟังข้อมูลการรักษาและมอบกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างใกล้ชิดพร้อมสอบถามความเป็นอยู่ของกำลังพลและครอบครัวในบรรยากาศที่เป็นกันเอง พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมาตอบโต้กรณีที่โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้างว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่สมบูรณ์โดยระบุขออภัยค่ะโดยระบุว่าท่าทีดังกล่าวเป็นการยอมรับว่ากัมพูชาได้ใช้ทุ่นระเบิดคุกคามฝ่ายไทยจริงและถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน พลตรีวินไทยตั้งข้อสังเกตว่าหากกัมพูชายังคงใช้อาวุธนี้คุกคามอยู่จะถือว่าข้อตกลงหยุดยิงสมบูรณ์ได้อย่างไรอีกทั้งยังดูย้อนแย้งกับภาพลักษณ์ของกัมพูชาในฐานะผู้ต่อต้านทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมบนเวทีโลกซึ่งได้รับเงินสนับสนุนจากนานาชาติจำนวนมากแต่กลับเพิกเฉยต่อสิ่งที่ควรกระทำซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาประชาคมโลกได้
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
ทันข่าวในช่วง 12 นาฬิกาได้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันแคทอาทิตยาเบญจปักขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ